สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางประวิตราจันทวีวัฒน์ นักวิชาการแรงงาน รับหน้าที่รายงานข่าวของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นางสาวรัชประภาชูช่อ นักวิชาการแรงงาน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการประชุมกลุ่มย่อย โฟกัสกรุ๊ป โครงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลด้านระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย ณ จังหวัดสงขลา ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โปรแกรม Zoom Meeting โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบฐานข้อมูลโลจิสติกส์ของประเทศไทย และใช้ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจ และการวางแผนพัฒนาระบบโลจิสติกส์ รวมทั้งเป็นศูนย์รวมการเผยแพร่ข้อมูล และตัวชี้วัดที่มีความเกี่ยวข้องกับระบบโลจิสติกส์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ สอง แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัทเลเทอร์พีจำกัด ประเภทกิจการผลิตน้ำดื่ม ลูกจ้างจำนวน ยี่สิบห้า คน สอง บริษัทฟาร์มแม่ขลีจำกัด ประเภทกิจการเลี้ยงสัตว์ปีก ลูกจ้างจำนวน เก้าสิบแปด คน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามพรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ศึกษาดูงานเพื่อดำเนินการโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยประสานงานศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้สถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ศึกษาดูงาน เพื่อนำไปดำเนินการในสถานประกอบกิจการ และเข้าร่วมโครงการต่อไป สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา ณ วัดเขาเมืองเก่าชัยบุรี ตำบลชัยบุรี อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง เพื่อน้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และนำหลักคำสอนไปเป็นแนวทางปฏิบัติตนให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีต่อไป สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ร่วมเป็นคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก อาสาสมัครแรงงานดีเด่นระดับจังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ จากอาสาสมัครแรงงานจำนวนสองท่าน และในวันเดียวกันได้มอบหมายให้ สิบตำรวจเอกสุวิทย์กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานอาสาสมัครแรงงานจังหวัดพัทลุง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อประสานและติดตามภารกิจงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ตลอดจนรับทราบสถานการณ์ด้านแรงงาน ปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินงานในพื้นที่ชุมชน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายวินสิทธิเชน เป็นประธานเปิดประชุม ณ โรงแรมชัยคณาธานี อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้ สิบตำรวจเอกสุวิทย์กล้าขยัน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางวราพรสังผุด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ตรวจสอบบริษัทประกันวินาศภัยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง เพื่อเฝ้าระวังกรณีธุรกิจอาจประสบปัญหา หรือมีการเลิกจ้างพนักงานจำนวน ห้า แห่ง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงสิทธิและแนะนำนายจ้าง ให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กรณีมีการเลิกจ้าง หรือเลิกกิจการ โดยให้จ่ายเงินตามสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานให้กับลูกจ้าง ก่อนที่บริษัทจะเลิกประกอบกิจการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วย นางวลดากวดกิจการ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมติดตามเร่งรัด การใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบประชุมออนไลน์ Google Meet เพื่อให้ส่วนราชการเร่งดำเนินการก่อหนี้ผูกพันและเร่งรัดการเบิกจ่าย ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ได้รายงานความคืบหน้าการดำเนินงานรายโครงการ พร้อมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน เพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขต่อไป สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้นางวรพรสังผุด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางวันดีทองสง เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน ร่วมบูรณาการตรวจสอบและติดตาม นายจ้างที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดพัทลุง ณ บริษัทเทพอักษรรับเบอร์วูดจำกัด ลูกจ้างจำนวน เก้าสิบสอง คน สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางการติดต่อของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงทางด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน